เมื่อสักครู่โยมแม่เกริ่นมาเรื่องของการที่ทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุข แล้วท่านก็เกริ่นมาเรื่องของการใช้ชีวิตที่ว่าแบบไม่จำเป็นต้องมีมาก ไม่จำเป็นต้องร่ำรวย ไม่จำเป็นต้องมีอย่างคนอื่นเขา
อา
อันนี้เดี๋ยวให้ท่านอธิบายดีกว่า
ใช่
พระขออนุญาตเป็นผู้รับฟังดีกว่า อ่ะโยมแม่เรื่องของการใช้ชีวิตที่มีความสุขต้องทำอย่างไรครับ
ก็ ก็อยู่ยังไงให้มันมีความสุขก็คือว่า
อืม
เราไม่ต้องมองคนที่สูงกว่าเรา
อืม
เรามองคนที่ อ่า ด้อยกว่าเรา แล้วเราก็มีกำลังใจว่า
ครับ
เออ เรายังดีกว่าเขานะ
อืม
แล้วเราไม่ต้องไปเบียดเบียนเขาไง
ครับอืม
อะไรช่วยใครได้เราก็ช่วย
โอ้ สาธุด้วยเลย
ใครมาขอเนี่ย บางครั้งเรามอง อ้าว มือตีนเท้าดี มาขอเราแต่งตัวดีกว่าเราอีก
อืม
แต่เราก็ไม่พูดไงคือ
อืม
ให้ไป
ครับ
แต่มันก็แบบว่าเราอยู่ เราคิดว่าคนอื่นเขาเป็นอย่างงี้ เราจะไม่เป็นอย่างงี้เราจะต้องทำงาน
อืมเอาเขาเป็นบทเรียนให้เรา
ใช่ แล้วอะ
คืออย่าสวยแค่ภายนอก
ก็
ให้สวยภายในด้วยอืม
อา ใช่ๆ ทุกวันนี้ก็คือว่า เราอยู่ ด เราอยู่ยังไงให้มีความสุข ก็คือเราไม่ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องทะเยอทะยานมากเอาอยู่แบบพอเพียง
อืม ครับ
มีกินมีใช้ ไม่ทำร้ายคนอื่น ไม่ว่าร้ายใคร
อืม
ค้าขายไปไม่เอาเปรียบลูกค้า
อืม
ซื่อสัตย์
ถูกต้อง ซื่อสัตย์กับ
พออยู่ได้เอา
ใจตัวเอง ซื่อสัตย์ต่ออาชีพเนาะอืม
ใช่เราเราอยู่ได้พอแล้ว
ครับ อืม
วันนี้ขายไม่ดีเขาบ่น เราก็ขาย วันนี้ขายไม่ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ขายดี
อืมโอ้คิดแบบนี้นี่เอง
มันก็ได้ไป
ถึงทำให้ชีวิตเดินต่อได้เนาะ
มันก็จะมี
โอ้
คนอื่นเขาบอกแย่ไปไม่ไหวนะ จะสู้ไม่ไหว เราก็นึกในใจมันเป็นหน้าที่ไง
อืม
หน้าที่ที่เราต้องมาทำ เราจะพูดไปมันก็ไม่ได้อะไร
ครับ
ก็ทำไปตามหน้าที่
บ่นไปไม่ได้อะไรเนาะอืม
ใช่ สมมุติเราขายน้อย
ครับ
เราก็ใช้น้อย
อืม
เราไม่ใช่ว่าจะต้องใช้เยอะแยะมาก มากมาย แต่บุญน่ะ เรา เราตั้งจิตอธิษฐานอยู่แล้วว่าเราจะทำ
อืม
ดีอย่างเงี้ยตลอดไปอะ
อืม
เพราะเราตายไปเราก็เอาไปไม่ได้เงินทอง
โอ้โฮอันนี้ดี อันนี้ดี
ใช่
เดี๋ยวโดยสรุปที่โยมแม่พูดให้ฟังก็คือ การมีชีวิตที่มีความสุข หรือว่าการมีชีวิตที่ดีเนี่ย บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ หมายถึงว่าคุณไม่ต้องมีเงินมาก
จ้ะ
คุณไม่ต้องมีเหมือนใคร
ใช่
หรือคุณไม่ต้องเด่นเกินใคร
อา
เอาเป็นว่าให้คุณอยู่ในจุดที่คุณอยู่แล้วมันพอดีพอใจ
อา
และถ้าดียิ่งกว่าคือคุณสามารถแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นได้
ใช่ๆ
และมันดียิ่งกว่าคือต้องใช้ปัญญา หมายถึงว่าคือถ้าแบ่งปันแล้วรู้ว่าแบบแบ่งปันไปในทางที่ผิด ก็เอาเขาเป็นบทเรียน แต่ถ้ามั่วแบ่งปันในทางที่ถูกก็รู้ว่าควรต้องให้กับใครเนาะ กับใคร เท่านั้นชีวิตก็จะพบความสุขแล้วเท่านั้นเอง เอาละ เดี๋ยวคลิปวิดีโออันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเติมหัวข้อที่สี่แล้วกันนะครับ